สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ เราจะไปไหนกันคะ เราจะไปหาสัปเหร่อ สัปเหร่อเอ่อสปกลัว ไม่เสร็จค่ะวันนี้ค่ะ เอารถไถมาสองคันเลย เดี๋ยวเราไปนั่งให้กำลังใจสปกันนะคะ บ่แล้วก็ให้มันหูไปค่ะภายในมื้อนี้ ไม่เสร็จวันนี้ให้มันรู้ไปค่ะ เอามาสองคันเลย จะได้กระสู่เขาได้แถวห้องเขาก็สองคันมันมองหัน จอนเดียกับคันเล็ก ใครคลิปไหนไปไปโทรศัพท์ เพราะเราไปหอดสายอยู่ยางตายตายแล้ว โอ้ย สปเฮาใจสู้ขนาด ก็ก็เกียร์สอง เกียร์หนึ่งนี่มันธรรมดาไป คุณ คุณ เออ อาจารย์เฮา ไม่ได้เก่งแต่ปราบผีแล้วค่ะทำงานก็เก่ง เถียงพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มันก็เถียงเก่งคือกันนะสปเนี่ยบ่ธรรมดา บ่เถียงอย่างเดียวบ่เถียงอยู่คนเดียวเถียงเมีย บ่เก่งอยู่เรื่องเดียวค่ะเรื่องอื่นเก่งเบิด โอ้ ขี่ไถนี่ซ้ำกันเลยพี่น้องก็รถใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แดดร่มลมตก <laughs> ตายมึงเลยขาหล่าแล้วเอ้ย
อีกรอบนึงเร็ว
ถอดถอดเครื่องลงนะ
อีกรอบนึง
ถอดมัน
เหนียนหงาเลย
กูพักกันดีเนาะมันสูเนาะ
โอ
ได้น้ำไม่ให้อายกิ้นนะไป ได้น้ำไม่กินนะ
บอหนึ่งสูบเอาแค่นั้น
โอ้รถไถใหญ่ไปทางไถน้ำกลรถไถใหญ่ไปซาเนาะ มันหนักอยู่ ไถแต่มันบ่แม่นเบาดีอะ
รอบนึงรอบนึง อ่าคนละให้กันได้เหรอ คนละให้เร็ว
บ่ไหวแล้วเมียอ่ะ
เร็ว
คุณไป
ให้
ไปนะแคทนะไป
<laughs> ก่อนจะตายแล้ว
ไปจะตายแล้ว
บอกว่าให้ไปไถนา
เฮ้ยโทรศัพท์ไม่ได้คืนด้วย
ใจออก
ไถเร็วเร็วไถให้หนีเร็วเร็ว ได้อีกรอบนึง
อะไรกินน้ำจะเศร้าอยู่ อะไรกินน้ำจะเศร้า
เอาไปเอาน้ำมา ถือกระติกมาได้ไป บริการได้เดี๋ยวเขาจัดให้ เอาแบบลืมบ้านลืมซองเลย
เมื่อยบ่
เอาแล้วไม่ต้องไม่ได้แล้วเราไปแล้ว
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ อยู่กับน้องมดนะคะ วันนี้เรา มาไถนาช่วยสปค่ะ เอ่อกลัวไม่เสร็จนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มี มีธุระ วันนี้เราจัดสองคันเลยค่ะ ผัวคันหนึ่งเมียคันหนึ่ง สู้ไม่สู้ ยกยกยกเออ น้ำเขาแห้งกับยกยกยก ย่าว่าไถแล้วท่องนี้ย่าสิไปขอว่าสั้น ย่าน้อยว่าน่ะ เออ เออแจ๋ว นี่ล่ะฝึกอัน สมัยแต่ก่อนพ่อแม่เฮาก็ลำบากจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าอันบ่ลืมชาติเฮา พ่อแม่เฮาแฮ่งแต่ลำบากกว่านี้ตัวสมัยแต่ก่อนนั่นแฮ่งแต่บ่มีอันรถไถใหญ่เนาะพี่น้อง มาไถนารับจ้างอยู่แล้วเพิ่นก็เอารุ่นนี้ล่ะไปรับจ้าง นี่ล่ะเฮาก็เนาะบ่ลืมชาติ บ่ลืมกำเนิด ฝึกไว้
ไปไป
ไม่ได้เดียวไม่ได้ บอกเอาพ่วงให้ยากกูดิตัว กูเห็นหอดลูกเนี่ยมันกระจก กูว่าไม่กล้า
<coughs> อืม เป็นและบ่เฮาหึ <laughs> เฮ้ยน้องมดนี่คล่องเลยพี่น้อง คล่องละมื้อนี้บ่ได้บอกหยังเลย หูจังหวะหูหยังเบิดแล้ว เออ คล่องวะเกอเนาะ คืออยู่คล่องวะ
ใช่เนี่ยเราเริ่มพัฒนาเริ่มเลี้ยวเป็นแล้ว
เดี๋ยวเป็นแล้วเบรกยังบ่ต้องบอกแล้วเดินหน้าถอยหลัง
เออ
ล่องนี่ไปเป็นแล้ว
แม่น
เออ
ยังก็เก็บงานอยู่
อ่า
เออเอาสอนกันเอา
อ่าสปว่าโอ้ย บ่ผิดหวังเลยเด็กคนนี้มานี่แจ๋วพี่น้อง อืม อันนี้ก็หัวลากคือกันละอีหล่าเอ้ย อันนี้ก็ลากลูกคือได้คือกันละ
อันนี้ก็ลากลูกได้มันลากลูก
เออ อันนั้นลากลูก อันอันนี้ยังเฮ็ดลูก <laughs> โอ้ย อันเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ แก้เมื่อยแก้คลายเครียดค่ะ นี่ละ บรรยากาศยามแลง
ตามเลยโอ้เก่งกันละ เก่ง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 
<laughs>
เก่งเก่งเออเก่งเลย โอ้ยร้องไห้อยู่
เป็นยังไงเมื่อยบ่ คล่องแล้วได้นี่ พร้อมรับงานได้เลยเฮ้า ไถคู่กับผัวเลย วันนี้ออกงานคู่ค่ะว่าสิ ออกงานคู่ได้แล้วต่อไปเนี่ย
ไงบ่อีหล่ะ
อืม
เอาถือไว้โทรศัพท์
มา
ไม่ต้องถ่ายไม่เป็นไรถือไว้เอาที่ไปเก็บงานเนี่ย เนี่ย ถือไว้
เอาไถไปไถมาเนี่ยไถเล่นไถเล่นเล่นหนหัวนี่ จะเสร็จแล้วนะคะนี่ อันนี้นายายสปค่ะ ก็ ยอมรับคนสมัยก่อนเนาะ ภาคกลางเขาก็ภาคกลางก็ ยังทุกวันนี้เยอะนะคะ ส่วนมากเขาจะเอาอันนี้แหละเขาจะไว้ ลูกเทือก ย่ำนา ไว้ลูกเทือกค่ะ บ้าน อีสานบ้านเรานี่หาดู แทบจะไม่มีแล้วนะคะนี่ ยังมีน้อยน้อยมากเลย รถไถเล็ก รถไถเดินตาม ไปได้สิไปลาบหมูให้กินข้าวแลงดอกมะแรงแซ่บๆ
ไม่ไหวแล้ว
ท็อปสปไทย ปิด ข้างคะนาค่ะเก็บข้างคะนา
ร้อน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 
นี่แหละค่ะ คนจะเกี่ยวข้าวดีไม่ดีนี่อยู่กับคนไถนาด้วยนะคะนี่ รู้จักเก็บมุมเก็บข้างคะนา บางคนไถสองสามรอบข้างคะนาไม่ยอมเก็บนะคะแล้วแล้วร่องมันจะลึกค่ะ เวลาหว่านข้าวเสร็จปุ๊บเวลาถึงฤดูเกี่ยวข้าวล้ม ร่องร่องลึก รวงมันไปจุ่มอยู่ในร่องค่ะมันเกี่ยวไม่ได้ นี่เหมือนปีที่แล้วเคยมีปัญหาที่เสียเบียร์ไปเกี่ยว มีปัญหากันเนี่ยค่ะ ร่องคะนามันลึก มันเก็บไม่หมด ขึ้นอยู่กับคนไทยด้วยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปอีกรอบนึง
อยากหาแค่
ยากวะหาเงินมันยากมันตัว
โอ้ย
อ๋ออย่างสิล่ะสมัยแต่ก่อนพ่อแม่เขาก็ลำบากสิแหละ
โอ้ยนั่งเงื่อนเจ้าเขาเปียกซ้ำบัดเนี่ย
อืม
บอก เอฟ ซี มึง
ค่ะ
บอก เอฟ ซี มึงหกสิบยังไง
โอ้บ่เอาดอกหัวเฮ็ดสำนีก็เฮ็ดเป็นดอก
เอาให้น้ำว่าเป็นใจลงน้ำมัน
โอ้ยบ่ค่ะขี้ตม
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวอีกแป๊บนึง
นี่ล่ะก็สิได้เงินเขามันก็ลำบากสิล่ะ สมัยก่อนเขาก็ลำบากสิล่ะอีหล่าเอ้ย
นี่อันไหนกับเมื่อยอันนั้นเลย
อืมเนี่ยในก็เมื่อยอันนั้นล่ะ
เออจะคิดว่ารถพ่วงเมื่อยรถพ่วงกับพวกเมื่อยซ้ำนี่
โอ้ยรถพ่วงมันยังอยู่ในแอร์เด้อันนี้มัน
อืม
อืม
ตากแดดเบิ้ลมือเด้
เออ
อืม
เออรถพ่วงจมกับเมื่อยเด้แม่นบ่
โอ้ยเมื่อยคือกันเลยเนาะ
อืม
เมื่อเช้านี่ก็จมตกออกจากบ้านลื่นว่าซั่น
อืม
ฝนตกไอ้ยอนึง
อืม
เอาจะเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มาปิดคลิปมา
ไม่ให้ปวดขาอยู่ โอ้มันเต้นรถเดินตามมา
เฮ้ยใครยังเซอร์ซ่าเนาะ ตายมึง หนักบ่ละมึง
เร็วๆนะปวดขา เร็วนะปวดขาปวดขาเร็ว
เร็วๆนะปวดขา โอ้ยมันก็มาสั่งเห็นเนาะ เจอบอเจอหมดบอมึง เออ มึงขึ้นไปขับเบิ้งมาติเออ คุณนะ เฮ้ย ปลดเกียร์ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่มือมือเอามือลง มือฟังพุ่น ดึงลงเหยียบคาด สตาร์ท เออใส่เกียร์เดินหน้าใส่เกียร์ออก แล้วก็ยกผานขึ้น เหยียบคันเร่งตี ไป เอาผานลงไถไปยังตี <laughs> ไป เออ ยกผาน <laughs> เอาผ่านลง เหยียบคันเร่งเหยียบเออ ยกเออ
บีบแต่อะไรมันตามมันก็ อ้วนไปเร็วๆ
<laughs> โคตรตลกอ่ะเออ เก่งกับไผเก่งกับไผมันเก่งกับมดบ่
จะมาบอกกันเร็ว
เอาผ่านลง ไปผ่านลง จอดไว้นั่นละจะได้เก็บหัวงาน จอดไว้นั่นแหละเก็บไว้เก็บหัวงาน เสร็จแล้วค่ะ สับปะเลอเย็นนี้ขา ขาลอยแน่นอนนะคะดูทรงแล้วนี่ นี่แหละตอนกินเรามีคิด มันพอมันพอพอแล้วเห็นมันเก็บหัวงานไปเลยเสร็จเสร็จจอดไปนี่แหละ โอเค รอบสุดท้ายแล้ว ปาดเอาคันแท่ยาสูเด้อ ไป ไปเลยเหยียบคันเร่งไป กระผานมาลงเลิกเด็กคุณท่าน หมด หมด แสงสวยมากเลยค่ะ